สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเหนือกว่าทุกการใช้ชีวิต The New Captiva
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
อ่ะมาแล้ว
ไหนนี่หลังครัว นี่ฮะกุ้งนี่
อ่าอันนี้เป็นครัวของเรานะครับคุณหนุ่มนะฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ่า
โอ้โห
นี่ใครอาบน้ำคุณแม่คุณแม่อยู่ไหนฮะ
เนี่ย
อ๋อคุณแม่กำลัง
แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้ย พ่อ พ่อ
อันนี้เรามีซาลอนสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะฮะไว้
ครับ
สระผมกันที่นี่
อันนี้คือ section ครัวไทย
อันนี้ครัวฝรั่ง
ที่ทำอ๋อครัวฝรั่งแล้วก็ทำอาหารโอ้โห
กลิ่นอับนิดนึง
นี่อะไรเนี่ย
มันเป็นของ
นี่อะไร
วัตถุโบราณที่ของ antique
คนครัวเขาไม่แบบไม่
มันก็ให้รู้ว่าเวลาทำอาหารเราเห็นหน้าดังก็จะทำทำด้วยใจแบบว่าจะได้ทำมาอย่างอร่อย
แต่ว่าเมื่อก่อนแบบว่า
เนี่ยไม่เปลี่ยนเลยเนอะ
เออ
เออ
ไม่ตอนนั้นตอนนั้นคิดอะไรอยู่ใส่ใส่ชุดนี้
ลอง มันไม่ได้คิดอะไรมากอะเพราะฉะนั้นอ่ะก็
คือ คิดเองหรือว่าแบบว่าเขาให้สไตล์ไว้ไง
จริงๆก็เป็นเสื้อผ้าทางเองนะแจ็คเก็ตอ่ะของดังของดังหมดเลยนะ
ตอนนั้นคิดว่าตอนนั้นคิดว่าเจ๋งไหมไหมคิดว่า
ยกเว้นเสื้อข้างใน ก็เจ๋งกว่าชุด
กิ๊บเก๋อะแบบ
ก็เจ๋งกว่าชุด <laughs> เจ๋งกว่า
ของไม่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 ดังของคนละแบบ
เจ๋งกว่าชุดไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ
แมวหมูเลยมันแบบคนละแบบ
ไม่ใช่แมวหมูแรกแรกเลยที่หูกลางๆอ่ะ
ไม่มันเป็นชุดแบบต้อนไก่
เออ
ชุดต้อนไก่มันต้องเป็นแบบว่าเออเนี่ยเปลี่ยนดีกว่า
อ่าตอนนั้นไก่ แล้วท่าเขามีท่าไงนะแล้วตอนนั้นคิดอะไรท่านั้นน่ะตอนนั้น
พิลึกกึกกือเกินไป พิลึกกึกกือไม่เอา
ไม่คิดอะไร
คิดอะไรอ่ะยังไงขอดูหน่อยขอดูหน่อย
คิดอย่างเดียวคิดอย่างเดียวทานบ้าน
ขอดูหน่อย
คิดอย่างเดียวทานบ้านทานบ้านไม่มีตังค์ต้องทำทุกอย่าง
ให้ ให้ทางเนี้ย
ไหนอะไร เฮ้ยมีปลาด้วย ปกตินี่คือเดี๋ยวนะครัวเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
ครัวเป็นอย่างนี้จริงๆพี่เออครัวบ้านพี่ไม่เรียบร้อยหรอ
เรียบร้อยมากเลยอ่ะ ไม่มีคือไม่ไม่เรียบร้อยคือไม่มี
มีสแปมที่ชอบทานพี่หมอน
คืออะไรอ่ะที่ไม่รู้จักจริงอ๋อไอ
มันเป็นเป็นเป็นหมูแบบหมูแบบอัดอะไรเงี้ย
อ่า
มีอะไร
นี่มองเห็นนะเนี่ย
มองไม่ค่อยเห็นนะถึงอะไร
<laughs> แซวเล่น
อันนี้ไงไม่ได้เซ็ต
เอ้า เมียโทรมา ฮัลโหล ครับ
ทำอะไรอ่ะนี่คือเป็นเรียลิตี้เลยใช่ไหมพี่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
จริงเหรอ
อืมโอเคเดี๋ยวโทรไป
ภรรยาโทรมานะฮะ
ครับ
ก็ต้อง take break ก่อน
เสร็จแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ภรรยาโทรมาบอกว่าเสร็จหรือยัง
อ๋อ
บอกว่าอะไรงานทำกับข้าวบอกอ้าว
เอาแล้วทำอะไรอ่ะพาสต้ามาล่ะ
แล้วแล้วเมียอยู่บ้านไม่ต้องทำอ่ะมาดูกันนะครับว่าตู้เย็นบ้านของเอ่อ
อ่ะ นี่ไม่ไม่ได้เซตไว้นะฮะ ไม่ได้เซต
น้องดัง มีอะไรบ้าง
ไม่ได้เซตเลย
เห็นบอกว่าเมื่อกี้บอกชอบทานสแปม
สแปมชอบทานใช่พี่
สแปม ต้องต้องไม่ใช่ smoke ด้วย
smoke ก็ได้ฮะ
เหรอมันมันต่างกันไงอ่ะอันนี้มัน smoke
ก็ smoke มันก็จะมีกลิ่นเหมือนกับ
อ๋อมันจะมีแบบลมควันหน่อย
เหมือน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 แบบเหมือนแบบ smoke แซลมอนกับแบบแซลมอนซาซิมิอย่างเงี้ยพี่
อ่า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  ครับ
มันก็จะมีกลิ่นแบบคนละแบบอะไรเงี้ย
นี่นะอันนี้เปิดไว้แล้วนะได้ไหม
เปิดมาแล้วก็ได้พี่
โอ้นะอันนี้นะอ่าสแตม
อ่า
คือวันนี้เนี่ยดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอรื้อก่อนว่ามีอะไรบ้าง อะไรนี้ผักบุ้ง ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ผักบุ้ง
โหนี่
นี่ไงมีเส้นมีเส้นมีเส้นเส้นอยู่นี่เส้นอยู่นี่
นี่ที่บ้านพี่กิน
อันนี้ถ้ารู้สึกว่าเขาจะลวกไปอยู่แล้วเอาเป็นเส้นอันนี้ดีกว่ามันนะชอบกินอันนี้มากกว่า
ไหน อะไรชอบจานอันนี้อ่ะ
อ่าหรืออันนี้มันจะแซ่บกว่าถ้ามันเป็นแบบ
โอเค อันนั้นก็ได้
อันนี้ก็ได้
อันนั้นก็ได้
อันนี้ก็ได้โอเค
แล้วแต่ดังอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้มัน
อ่า เอาแบบ
มันข้าวต้มแล้วล่ะ
อย่ามาแบบตามสั่งนะ
ไม่ใช่
เอออันนี้ต้องแบบสูตรแบบ
ไม่ใช่
พิเศษจริงๆนะ
นี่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 
ใช่ป่ะ อ่าอ่าอันนี้
นั่น นี่นะ พริกอืม
พริกฮะอันนี้พริกไม่ใช่พริกเหรอ
กระเทียม
นี่ด้วยเอานี่ด้วยพริกแห้งป่ะ
เออพริกแห้งไม่ใช่ดิพริกแห้ง
พริกแห้งพริกแห้งเดี๋ยวดูก่อน
พริกแห้งอยู่ไหน พริกแห้ง พี่ว่าพริกแห้งอยู่แถวนี้นะ พริกแห้งพริกแห้งพริกแห้ง
มันคงนี่ไม่ใช่
พริกแห้ง เดี๋ยวพี่คั่วได้ไหม พี่คั่วเอง พี่คั่วพริกแห้งได้นะดัง
เอางั้นพี่คั่วก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวนางขึ้นไป ขอขึ้นไปดูหนังซีรีส์เกาหลีสักเรื่องนึงนะพี่นะ
เอ้ย โอ้นี่ไงเต็มเต็ม
นี่เหรอพริกแห้ง
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อนี่พริกแห้งนะ
อ่ะกุ้งครับพี่แห้งครับกุ้งพี่ว่าพี่ทำกะเพราเนื้อสับดีกว่านะ
ก็ได้นะเอาป่ะ
ราดข้าว ฮะ ทำเนื้อทำกะเพรา เดี๋ยวพี่แห้งค่อยค่อยเอามาลงทีหลังแล้วกันนะ
ปากอยู่ พริกแห้งนะฮะมาแล้วนะฮะ
นี่ไงมาแล้ว
เอาไซส์แบบไซส์ M หรือ S หรือ L อันนี้ L
อ่า
ใหญ่ยาว
อันนี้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 
อันนี้ใหญ่ยาวนี่เรียวเล็ก
แล้วดังชอบแบบไหนอะ
แล้วแต่แล้วแต่วัน
ถ้าพี่นะ
อืม
<laughs> ถ้าพี่เนี่ย
พี่ต้องเรียวเล็กแหละ
เรียวเล็ก ไม่เรียวเล็กมันทำมันทำแบบว่าจริงๆเนี่ย
เออ
ไอ้พวกนี้มันเผ็ดเผ็ดน้อยกว่าอันนี้นะ
ใช่ไงแต่มันจริงแล้วมันเป็น
ดังชอบเผ็ดหรือเปล่า
ชอบ
อ่ะเผ็ดก็เอาอันนี้
อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
นะแล้วก็เดี๋ยวหั่นไปอันนี้ครับที่เอามานี่คือมีเอ่อกะเพรานะครับพริกซอยนะครับกระเทียม เพนเน่
แพนเน่
แล้วก็เอ่ออะไรสแปม
สแปม
smoke
แล้วก็พริกแห้ง
เดี๋ยวตอนนี้เอ่อตอนนี้เรามีสองอย่างคือสปาเกตตี้กับ
อ่าฮะ
เพนเน่
ก็ต้องให้เชฟ recommend ว่ามันควรจะเป็นอะไรดีที่มัน
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าผัดขี้เมาเนี่ยต้องเป็นในนี้ดีกว่าสรุปสรุปนะครับก็วันนี้เนี่ยจะทำสปาเกตตี้สแปมผัดขี้เมา
หรือว่าเป็นสปา ที่มา
Baby face, I said baby face, now what you gonna do?
ไป นะ
ทำไม เดี๋ยว
Baby face,
ต้องคาไว้อ่านี่ไงเออ
อ่านี่โอเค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  โอเคโอเค
อ๋อมันต้องกดไว้นิดนึงพี่อ่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่น้ำมันน้ำมันนี่
น้ำมันหมูหรือว่า
น้ำมันน้ำมันพืช เอาละครับ ลงไปน้ำมัน เอาละ
เขาใส่หมวกคลุมผมหมดนะเนี่ย เที่ยวต่อไม่ได้
งั้นนะ
เดี๋ยวเที่ยวต่อไม่ได้ ได้ไม่เป็นไรหรอกนะฮะอ่ะก็กระเทียมลงก่อน
กระเทียมลงมา
ตามด้วยพริก
ครับผม ผัดให้เหลือง
อันนี้คือปริมาณประมาณสำหรับหนึ่งหนึ่งท่านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมผัดให้เหลืองนะ
อ่าแล้วยังไงต่อสแปมก่อนป่ะ
ผัดให้เหลืองสแปมลงไปอ่ะ
สแปม
ลงไป
อืม
ทำไมนี่จะออกไปเที่ยวแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจพี่
อือหือ
ก็เหมือนพี่อ่ะ
พี่เลิกเที่ยวแล้ว
แล้วพี่ไปไหนอ่ะ
พี่มีภรรยาลูกมีไม่ลูกแล้ว
ไม่เดี๋ยวพี่เห็นพี่บอกพี่มีคิวถึงแค่กี่โมงพี่ไปไหนอ่ะ
ก็ไปทำงานที่เชียงใหม่ช่วงนี้ก็ต้องแบบ
อ๋อกี่วันพี่
วันเดียว
อ๋อ
I said baby face, now where you gonna go? The world's a wild place, and no one's safe, you don't know.
อยู่คนเดียวกำลังสบายไม่ต้องสนใจใครทุกๆอย่าง อยู่คนเดียวเมื่อไม่มีเธอไม่ต้องคอยพบเจอให้รำคาญ จะต้องไปแค่ทำไมคนที่ทำร้ายกันแค่เธอมาทิ้งไป ไม่ใช่เรื่องสำคัญอยู่คนเดียวกำลังสบายเมื่อโลกทั้งใบมีแต่ฉันไม่ต้องสนใจ
ใครจะรู้เรื่อง